ต่างกันก็ เพราะว่าตอนนี้เราในใน น้ำมีเครื่อง
หน่วยงานสบยช ซึ่งก็ใช้งานอื่นอยู่ บุคลากรก็อาจจะไม่ได้ตรงสายงาน แต่ว่าเราปรับนะครับเพื่อที่จะมารองรับสถานการณ์ ก็ทั้งคนทั้งสถานที่ วันนี้ที่ทำได้ที่ activate แล้วประมาณ ห้าสิบ เตียงนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยรับ อันนี้จะเป็นการรับไม่ใช่ รับค่อนข้างเอ่อเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเพื่อ เอ่อ การจัดการทั้งเขียวเหลืองแดง แต่ว่าเราจะปรับ เรามีแนวโน้มว่าสีแดงจะมากขึ้นนะครับ เหลืองแก่จะมากขึ้น เพราะนั้นต้องเคลียร์ข้างใน ยู ฮอสเน็ต ให้ว่างเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีอาการหนัก เพราะทิศทางมันจะเป็นแนวโน้มเป็นอย่างนั้น เราเราเตรียมเราเตรียมแผนไปอีก step หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความแผนเตรียมพร้อมล่วงหน้าที่จะรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน